มาครับคุณผู้ชม อยู่กับ Ark Survival เป็นหนึ่งนะ นะครับ อันนี้คือ part part นอกรอบ part ที่ part ที่เท่าไหร่วะ part ที่สี่นะครับ ที่อัดไปนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ raptor ของเรานะฮะ คือ ก่อนหน้านี้โอ้เสียงอะไรวะ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทำการ อัพเลเวลของน้องนะครับ เป็น เลเวลสามสิบหกนะครับเมื่อกี้เลยนะครับ ผมได้เอาน้องเขามาวิ่งเล่นนิดนึงนะครับ เอาไปเสียงเป็นอะไรวะเนี่ยเพิ่งเปิดคลิปตั้งแต่ต้นคลิปเลยเหรอ ต้องรอให้มันเช้าก่อนนะครับ เราจะออกเดินทางกันในตอนเช้า นะครับเราจะทำการอัพ เลเวลของน้องเนี่ย อีกรอบนะครับผมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท้องเสียปะเนี่ยไม่ไม่ไม่ ตอนนั้นที่ผมได้ไปเจอไดโนเสาร์นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ แล้วผมก็ได้ทำการฆ่ามันไปนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์เรายังไม่พอนะครับ เอาละตอนนี้ หาไปเรื่อยๆ อันนี้ผม ขาดไปครับมันขาดอะไรอ่ะ มันขาดอะไรกัน pickaxe ขาด ไม้ ขาดไม้ โบอ้าว ไม่งั้นกูมือต่อยก็ได้เออเออเออ เออ ซ่อมแซม ซ่อมแซมสวยโลน ขี่น้องนะครับเอออีกอย่างหนึ่งในป่านั่นนะมันมี งูด้วยคุณผู้ชมครับแต่ผมยังไม่รู้ว่า มันจะมีสัตว์ร้ายอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า งำงำไม่โดนเราต้องไปสำรวจก่อนว่ามันมีอะไรไหม นะครับใน นอกรอบนี้เราก็จะไปสำรวจกันนะครับ คือ ผมว่ามันต้องมีงูแน่เลยเพราะว่างูมันออกมาจากบริเวณนี้นะครับ โอ้คือเราเลี้ยวไม่ได้เราต้องหันหน้าไปอย่างเดียวนะครับ เราต้องค่อยๆเข้าไปครับเพราะว่า ผมก็ไม่กล้าเสี่ยง นี่ไง ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้ไงบ้าเอ้ย งำ ผมมีธนูไหมมี มี มีมีมีแค่ลูกเดียวไปดูไปดูวางน้องก่อนวางน้องวางวาง อีกตัวนี้ก่อนนะอย่าตามลงมานะ โอ๊ย เอาเด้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 น้องขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องงูมาน้องน้อง โอ้ย ไอ้เวรเอ้ยงูมันกัดใครวะมันกัดน้องหรือกัดกู น่าจะกัดน้องนะครับ ไปหนึ่ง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 โอเคบริเวณตรงนี้ ตามไหมไม่ตามเนาะ เพราะมันตามอยู่นี่แป๊บดึงนะ ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ อ๋อผมทำอะไรของผมเนี่ยผมจะบอกให้น้องอยู่ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอเคอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ มันตามมาเปล่า มันน่าจะตามนะครับเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไอ้ตัวนี้คืออะไรเนี่ย โอเคสว่างพอดี มันน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ มันน่าจะยังไม่กลับนะครับไม่กลับ ไม่กลับนั่นไงมันยังอยู่ หนึ่งดอกพอไหมอะ โบ๊ะเขาให้โบ๊ะหมดแล้วอะ ขึ้นปะขึ้นหรอปะ น็อกไหม ไม่น็อกอะครับทำไงเดีย เฮ้ยมันขึ้นมาตายแล้ว ขึ้นมาได้เฉยเลย เฮ้ยเป็นแล้วอ่ะ เอ้าหายโอ้ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น โอ้มันขึ้นมา โอ้โหโอ้โหมึงมาซะแบบโอ้ยเจ็บเลยกู ลูกธนู เอ่อ ผมมีอยู่ แต่ธนู ธนูไอ้ ยานอนหลับเนี่ยผมไม่มี ลูกดอกยาสลบนะครับ มันเจออยู่อ่ะมันกำลังมา โอ้โหซอซะ โบกให้ อืม ยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ผมคับบ่วงตีหัวมันได้ไหม <laughs> เอ้า แรปเตอร์มันฆ่าอะไรวะ ไม่ได้ เราต้องฆ่ามันอย่างเดียวนะครับเราไอ้นี่ไม่ได้ แม่งเอ้ยจับยังไงวะเนี่ย แรปเตอร์ผมฆ่าอะไรวะเมื่อกี้ เอาหิว เดี๋ยว ไม่เป็นไรเรามีอาหารอยู่นะครับเยอะแยะมากมายถมเทไป เราจะอัพเป็น เอาเป็นอะไรเดี๋ยว น้ำหนักแล้วกัน นะครับโอเค แรปเตอร์ โอ้โหถ้ากลับบ้านก็คือ วิ่งยาวเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมสามารถ craft แถวนี้ได้ไหม โอ้มันก็ต้องวางบนฐานอีกอะ บ่วงนี้มันต้องการฟางแป๊บนึงหาฟางแป๊บ โอเคน้องตามมาก่อนนะ เราจะทำการนะครับ ทุบหัวมันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ผมจะโอ้ ทำไมได้ฟางน้อยจัง เออเนี่ยมันต้องแบบนี้ อ้าวขาวได้เดียวก้อนหินปะโถเอ้ย โอเคเราเราได้มาแล้วนะครับตอนนี้เราจะ คาบรัว อะไรอีกอะหิวอะไรอีกอะโอ้หิวน้ำ หิวน้ำโอ้โห มาขึ้นน้อง ให้มันคาบไป ตัวหนักครับตอนนี้ หนักเป็นกิโลเลย อร่อยเหาะ อืม ถ้าบ่วงมันจับงูได้ผมจะบ่วงจับงู <laughs> มันจับไม่ได้เลยประเด็น เฮ้ยผมไปดูใน ไอ้นี่มา มันจับกบได้คุณผู้ชมครับแต่ว่าเราใช้นี่จับมันได้ปะ เราต้องสั่งน้องให้อยู่เฉยๆก่อนนะ อ่า อยู่เฉยๆก่อนนะ เฮ้ยไปไหนก็ไม่รู้ เอ้า ติดบั๊ก โอ้โอ้ โอ๊ย เฮ้ยมันติดบั๊กได้ สวยเลย อืมอืม เอ้า ติดค่าสลบด้วยชิบหายมันจะไม่หลุดหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 ให้ไวให้ไวให้ไว เฮ้ยอยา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 รีบตื่นรีบตื่นมันหนีไปแล้ว กลับมาอีกปะเนี่ย ไม่มาเลยก็ยังดีดีกว่า มันดีไม่ใช่งูแล้วงูมันกัดผมตายไปแล้ว โอ้เอ้า แล้วมึงจะกระโดดขึ้นไปทำไมเอาละตอนนี้เราจะ เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะกบอะเมื่อกี้นู่นนู่นนู่นมันไปนู่นแล้วตามไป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  ผมนึกว่ามันไม่ติดไอ้นี่ มันติดเฉยเลย กบมันทำอะไรได้บ้างนะ เอ้าแล้วกูอยู่เอ้ยเอาสีเขียวดีกว่า เออสวยเลย แล้วก็มากระบอกทุบมัน มันน่าจะยังไม่ตายนะถ้าเอาไม้กระบองเฉยๆ เร็วเอา หมดอีก อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน็อกแล้วมันน็อกแล้วไอ้ตัวนี้ผมต้องฆ่ามันไปเลยอุ้ย โอ้โหกูก็สลบอีกอะ ตีบักตีบัก โอ้ยโอ้ยไม่เฮ้ยกูมาเจออะไรไม่เจอกูเจอจระเข้ชิบหายน้องจัดการที โอ้ย โอ้มันมีกบสองตัว มันช่วยกันนะดิ ไอชิบหาย เก็บนี่ไปด้วย เดี๋ยว ไปดึงนะ ผมทิ้งไอ้นี่กัน โอเคเรียบร้อย เราต้องวิ่งไปเฮ้ยแล้วน้องผมอยู่ไงอะ แรปเตอร์ผมยังไม่ตายใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวน้องมันทำอะไรอะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันกัดน้องกูตายไอ้ชิบหายแม่งเอ้ย โอ้ยเหนื่อยอีก ต่อยแม่งเลยแล้วกันเอ้ย เอ้ยเอ้ย ผมอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ผมอยู่ไหน อ๋อกลับมาที่บ้านนะครับ กลับมาที่บ้าน กลับมาที่บ้านของเราโอ้โห แรปเตอร์ผม เฮ้ยผมว่าผมไปจับเลเวลสูงกว่านี้ดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้อง เตรียมพร้อมนะครับ มันมีกบด้วยคุณผู้ชมครับแต่ว่า ไม่อยากจะเอาน้องๆไปเสี่ยงเลยดิ เผื่อผมตายไม่ใช่แล้วหรอก ดูดิรถของแล้ว หายไปตั้งเยอะ มันมีอะไรบ้างที่เราสามารถ จับได้บ้างอะคุณผู้ชมครับ นี่คือน้องๆของเรานะครับเพียบเลยครับผม เพียบเลย นะครับนี่ก็เลเวลน่าจะอัพกันหมดแล้วไปหนึ่งอัพเลเวลให้น้องก่อน อัพเป็นแรงกัดนะครับ ให้เยอะๆไปก่อนเลย เอาให้น้องปกป้องตัวเอง นะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแรงกัดนะครับเลือดสองร้อยเดี๋ยวค่อยๆอัพไปนะโดโด้ด้วย อืมหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าผมจับโดโด้มาทำไมนะครับ เออฮิวเอาไปฮิว ฮิวใจนะครับ ฮิวใจผมนี่แหละ อ่ามันก็ดีกว่าไม่มีอะไรนะครับอย่างน้อยก็ให้น้องๆเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ อุ้ยอันนี้ มันช่วยอะไรได้บ้างอะ อุ้ย ทำไมมันต้องตีลังกาด้วยไม่เข้าใจ อุ้ยสี่เลยเหรอไม่ได้มาไม่ได้มาดูนานมันเลเวลขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ย น้องตัวนี้ อ๋อตัวนี้ก็ level up เหมือนกัน เอาไปเลยเดี๋ยวผมจะเอาน้องตัวนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อ เพื่อน้องจะปกป้องเราได้นะครับไอตัวนี้ level ไม่ up นะครับเอาตัวนี้ ไปแล้วกัน อ๋อมันจะบอกตรงนี้ไอตัวนี้คือมันสแกนหาสิ่งอันตรายที่อยู่รอบๆนะครับ ที่สามารถเป็นอันตรายต่อเราได้อะ มา เราจะเอาตัวน้องคนนี้ไปนะครับ แทนไอตัวเมื่อกี้นะครับ <laughs> คงไม่เอาน้องไปตายอีกใช่ไหม เหมือนน้องจะมีเขาเรียกอะไร เซนส์หรือสัญชาตญาณของอะไรของน้องนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอตัวนี้นับนับถือเป็นศัตรูไหมไม่ใช่นับถือถือเป็นศัตรูไหมไม่น่าใช่เนาะมันไม่ขึ้นอะ แต่ถ้าเราตีมันอะใช่มันเป็นศัตรูเนี่ย <laughs> มันจะวกกลับมากัดเราเอาซะแบบหัวทิ่มหัวตำมันไม่มันไม่เหมือนกัดอะมันเหมือนฉกอะเออจะดูอีกทีมันก็เหมือนเต่ามันก็เต่าอะแหละ <laughs> อะไรของกูเนี่ยเราลงได้ไหมตรงนี้เหมือน raptor ไหม raptor มันกระโดดลงไปสูงมากเลยไม่ได้ดูประเด็นอะ บ้าเอ้ยเราไปปล่อยให้จระเข้กัดตายมึงมึงมึงจระเข้มึง ไอ้จระเข้มันเอาอวนไม่ใช่มันเอาไอ้บ่วงจับได้ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้ามันเอาบ่วงจับได้มันจะเอาบ่วงจับ ผมอยากจะได้กบเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอกโอ้มันอยู่ตรงนู้นอ๋อนี่ไง เขตบ้านของเรา แล้วผมจะไปเอากระเป๋าผมคืน โอ้ถ้ากูไปเจองู เออมันต่อยมันหาเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่วเลยนะไอ้ตัวนั้นอะ เดินไกลเลยตอนนี้เดินไกลเลย เหนื่อยแย่แล้วครับคุณผู้ชม เนี่ย มันยังอยู่อยู่เลย มึงกัดกูได้มึงจะกัดน้องกู มึงไม่ต้องมึงหยุดเลย มึง แม่งเฮ้ยกูจะทำยังไงกับมันดีวะ มึงหยุด มึงมานี่มึงจะไปยุ่งกับน้องกูมึงมานี่มึงจะกูมึงมาเจอกูนี่มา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 นี่ไข่ มันไปหาน้องผมไหมอะ เฮ้ย เฮ้ยมันติดบั๊ก เฮ้ยมันติดบั๊ก มันติดบั๊กเอาดิ เฮ้ยโอ้ยสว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 ยมันติดบั๊กโอ๊ยโอ๊ย กูจะจับมันเป็นพวกมึงกูลืมป้อนคำสั่งให้น้องกูโอ๊ยแต่เนื้อเพียบเลยเออไม่เป็นไร แม่งเอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ เอาแม่งแรงกัดเยอะด้วยนะ เออไหนๆก็ตายแล้วมึงเอาเนื้อมาให้กูเลย มีเลือดมาเกี่ยวข้องด้วยด้วยว่ะ ผมยังไม่ได้ของผมกลับเนาะ ใช่ไหม เออมีแค่เนื้อนะครับ เอามาก่อน ไป ไปเอาของที่ศพของเรากัน มันน่าจะไม่หมดเวลานะ คิดว่า คิดว่านะ ไอ้กบมันยังอยู่เลยอ่ะ เวนหลอกล่อกูไปหาจระเข้ โอ้โหในป่านี่จระเข้พรึมพรึมคืออะไรวะ เนี่ยนอน นอนนอน ไม่นะนูน ขอแสดงความเสียใจจากน้องนะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่ต้องคราฟใหม่กูขออาร์มคืน โอ้โหเนื้อ เอามาหมดเลยแล้วกันนะครับ เอ้ยน้ำหนักตัวก็พอดี พอได้อยู่แป๊บนึงนะ ฝากของให้กับน้องสิ เอากูจะกระโดดขึ้น กระโดด อันนี้ทำไมเนี่ย โอเค โอเค เอาพวกเนื้อนะครับ ฝากไว้กับน้องก่อน อ่า เราจะได้ไม่ตัวหนักขึ้น ยังไงซะเราก็ได้ขี่น้องอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวน้อง อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เพิ่งเดินตามมานะ กระเป๋าผมอยู่ไหนวะ นี่เปล่า เออ นี่ไง เดี๋ยว ทิ้งนี่ก่อน เก็บมันมาเยอะแยะเนี่ย อันนี้แค่ใยกับไอ้นี่ เราต้องการ เอ้า บ่วงหายไปไหนหมดอ่ะ บ่วงหายหมดเลย บ่วงต้องการอะไรบ้างอ่ะ อ่า ใยพืชนะครับ <laughs> ต้องการใยพืชอีกแล้ว หิวน้ำแล้ว โอ้โถเอ้ย โอเค อยู่ตรงนี้ก่อนนะน้องนะ โอเคครับ มันน่าจะเพียงพอในการจับกบ <gasps> อุ้ย กู โอ้โห มึงตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยว น้อง โอ้ย งู น้อง น้องหนีหนีน้อง แล้วกูทำไมกูโดนอีกอะ <laughs> อ้าว พาราซอ พาราซอกูตายอีกแล้ว พูดไว้ไม่ไม่มีผิด ว่าจะเอาน้องไปเดินเล่น แล้วก็เอาไปตาย กูเพิ่งพูดไปช่วง แล้วกูก็ทำไป เอ้า มันเกิดอะไรตรงเนี้ย อ๋อ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ <laughs> แล้วก็ไปเกิดตรงนู้น โอเค เอาเป็นว่า อืม นั่นแหละ ตามสเต็ปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งต้นกันใหม่ ไม่น่าเอาไปเล่นเลยกู เราน่าจะไปคนเดียวนะ เอาอะน้อง เออ เออ อย่าพ่นพิษ อย่า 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 หนี หนี หนีไปเลย หนีไปเลย โถ่เอ้ย เราต้องอัพ stamina นะเนี่ย ไม่งั้นมันน้อยเกินไป ทำไมหินมันติด bug อีกแล้ววะ มีนะครับ พี่เบิ้มกับ ไอ้นี่ พี่เบิ้มกับ พี่เบิ้มกับไอ้ raptor นะครับ ที่หายไปแล้วก็น้องอีกคนนึงอยู่ตรงนู้นน่ะ บ้าจริง โอเคไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องไปตามหาน้องก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอันนี้คือมานอกรอบนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาน้องไป up level แต่ว่า <laughs> ผมเอาน้องไปตายหมด <laughs> สองตัวเดี๋ยวเราค่อยไปหาน้องคืนนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปเต็มนะครับ part ที่ห้าหรือเปล่าถ้า ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ถ้าเรายังอัพไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพเป็นค่าพลังโจมตีโอเค เจอกัน part ที่ห้านะครับผมเจอกันครับผม